สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ชาย อัครัช นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าผลประโยชน์ของ การทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าแผนการตลาดของบริษัทกิฟฟารีนอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่าง่ายๆสั้นๆ เหมาะกับยุคนี้นะครับว่าเราทำ ออนไลน์แล้วเราจะได้อะไรจากกิฟฟารีนบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็หยิบยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมหยิบยก ตัวอย่างมานี้ก็คือการสร้างเป้าหมายยอด 100,000 PV ต่อเดือนนะครับ ยอด 100,000 PV ต่อเดือนคือ 100,000 บาทต่อเดือน เพราะสินค้ากิฟฟารีนทุกๆตัว 1 บาทต่อ 1 PV 100,000 บาทก็คือ 100,000 PV เพราะฉะนั้นเราได้ยอดหรือเราได้เป้าหมายของเราครับ 100,000 บาทหรือ 100,000 PV เราก็ต้องไปหาสินค้ามาว่าเราจะทำสินค้าอะไรทำการตลาด แต่วันนี้ผมเอาง่ายๆ คือเป็นสินค้าตัวเดียวคือไฮยานะครับไฮยาของเรานะครับ ราคาสมาชิกอยู่ที่ 450 บาท ถ้าเราไปนำไปจำหน่าย เราจะจำหน่ายในราคา 600 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ราคาสมาชิกของไฮยาของเราคือ 450 บาท แต่วันนี้นะครับเราจะรู้ว่าเอ๊ะ100,000 บาทเนี่ยภายใน 1 เดือนเนี่ยเราจะจำหน่ายไฮยากี่ชิ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยทำสไลด์มาให้ทุกท่านดูนะครับ 100,000 บาทหารด้วย 450 บาท คือ 100,000 เป็นเป้าหมายนะครับ 450 คือเป็นสินค้าราคาสมาชิก เราจะจำหน่ายไฮยา 1 เดือนหรือ 30 วันนะครับ 223 ชิ้นนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเศษนิดหน่อยผมก็เลยปัดขออนุญาตปัดขึ้นเป็น 223 ชิ้น เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราลงทุน 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาท เราซื้อมานะครับในราคา 450 บาท เราจำหน่ายเดือนละ 223 ชิ้น วันนี้เวลาเราเอาไปขายนะครับ เวลาเรานำไปขาย เราต้องขายที่ 600 บาท เพราะเป็นราคาเต็มราคาที่บริษัทบอกต้องจำหน่าย 600 บาท เพราะฉะนั้นเราเอา 223 ชิ้นคูณ 600 มันจะได้ตัวเลขมาตัวเลขนี้เลยครับ 138,000 บาท ไอ้ 133,800 บาทนะครับ ซึ่ง 133,800 บาทเนี่ย ซึ่งเราลงทุนอยู่100,000เพราะฉะนั้นลงทุน100,000เศษที่มา 33,800 มันคือกำไรของเรา มันคือกำไรของเรา 33,800 บาท คือก็เงินก้อนเนี้ยคือเป็นกำไรของเราเฮ้ยมันก็อยากได้นะเงิน 33,800 บาทเนี่ยแต่วันนี้223 ชิ้นต่อเดือนมันรู้สึกแพงไปไอ้มันรู้สึกเยอะไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเอา 223 หารด้วย 30 วัน เราขายไฮยาแค่วันละ 8 ขวด เองนะครับเราขายไฮยาแค่วันละ8ขวดเองก็รู้สึกว่าแค่วันละ8ขวดเองเนาะมันก็รู้สึกว่าน้อยขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเรากำไรและเรากำไร 33,800 บาทแล้วนะครับยังไม่พอบริษัทยังไม่ได้บอกว่าเราทำกับกิฟฟารีนไม่ได้มีแค่กำไรมันจะมีเงินปันผลอีกหนึ่งนะครับจะมีเงินปันผลอีกจำนวนหนึ่งคือ 100,000 เนี่ยเราจำเป็นได้เงินปันผลนะครับเราจะได้เงินปันผลจากบริษัทกิฟฟารีนที่จ่ายคืนให้เราอีก 25% 25% คือ 25,000 เราเอา 100,000 ตั้งคูณด้วย 25% เราจะได้เงินปันผลหรือเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านคือเงินปันผลหรือค่าคอมมิชชั่น 25,000 บาท ยังไม่พอนะครับกิฟฟารีนบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณขยันแบบนี้คุณมียอดขนาดนี้เขาเรียกว่าเป็นเบี้ยขยันหรือโบนัสประจำเดือนของชาวกิฟฟารีนนะครับเป็นเบี้ยขยันหรือโบนัสประจำเดือนของชาวกิฟฟารีนเรียกว่าตรงนี้จะได้โบนัสรายเดือนอีก 4,200 บาท 4,200 บาท ดูนะครับมียอด 100,000 ได้กำไร 33,800 นะครับมีเงินปันผลคืนอีก 25,000 ยังยอดเดิมครับยอดเดิมยังมีเบี้ยขยันอีก 4,200 นะครับมีเบี้ยขยันอีก 4,200 3 เงิน 3 ก้อนนี้เอารวมกันนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่ 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาท นะครับวันนี้ถ้าเราทำ30 วันขายไฮยาวันละ 8 ขวดนะครับหรือเดือนละ 223 ขวดนะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่ 63,800 ไอ้ 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาทเอาละ ยังไม่พออีกนะครับบริษัทกิฟฟารีนนะครับถ้าเราทำธุรกิจเราคือนักธุรกิจเราดูแล้วว่าถ้าเราทำธุรกิจอย่างวันที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับเราซื้อของทุกๆ 2,000 PV หรือ 2,000 บาทบอกแล้วนะครับว่า 1 บาทต่อ 1 PV เราซื้อของทุกๆ 2,000 บาทหรือ 2,000 PV เราจะได้ของแถมจำนวน 1 ชิ้นเฉพาะฉะนั้น 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทที่เรา ตั้งเป้าหมายนะครับเราตั้งเป้าหมายเรามาหารดูนะครับ 100,000 หาร 2,000 เราจะได้ของแถมทั้งหมด 50 ชิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับของแถมเราเป็นจำนวน540 บาทมีมูลค่า540 บาท นะครับวันนี้เรามีของแถมเรามีมูลค่า540 บาทซึ่งเป็นน้ำมันปลา90 เม็ด มีพันกรัม540 บาทคูณ50 ชิ้นเราจะได้เงินตรงนี้อีกนะครับเงินที่เป็นของแถมเงินฟรีๆอีก1ก้อนคือ 27,000 บาท 27,000 บาทรวมไปเสร็จแล้วเราเอา 27,000 บาทมารวมกับ 63,000 เราจะได้ทันทีนะครับเดือนแต่ละเดือนเราทำยอด 100,000 เรามีรายได้ต่อเดือนนะครับ 90,000 บาท รายได้ต่อเดือนถ้าเราทำเพียวๆเราก็จะได้อยู่ที่ 63,000 แต่วันนี้ถ้าเราซื้อของเป็นเราคือนักธุรกิจเราซื้อช่วงของแถมเราจะมีเงินเพิ่มมาอีกประมาณ 27,000 บาท 27,000 บาทรวมกับ 63,000 เป็น 90,000 90,000 ตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้คือรายได้แต่ละเดือนทำยอด 100,000 มี รายได้เดือนละ 90,000 บริษัทบอกยังไม่พอนะครับยังไม่พอเรายังมีโบนัสประจำปีให้อีกซึ่งมีเงินอีก2ก้อนที่เราจะต้องได้นะครับมีเงินอีก2ก้อนที่เราจะได้เพราะฉะนั้นเราทำ 100,000 ทุกเดือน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 ครบ12เดือนนะครับเอาครบ12เดือนง่ายๆเลยครบ12เดือนนะครับเราจะได้ทันทีนะครับโบนัสประจำปี 60,000 หรือทำครบ12เดือนเมื่อไหร่เราจะได้ทันทีเงินก้อนนี้อีก 60,000 แต่ยังไม่พอช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของโควิดผมบอกแล้วเป็นช่วงของโควิดนะครับเราจะมีการแข่งขันแฟนตาติกแต่ว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวแล้วเราไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้คือปกติแล้วเราต้องไปเที่ยวที่ยุโรปผมบอกว่าเราจะไปเที่ยวที่ยุโรปแต่วันนี้เนื่องจากเราเที่ยวไม่ได้แล้วบริษัทก็จึงจำเป็นต้องคืนเป็นเงินสดอีก 70,000 บาท 70,000 บาทตรงนี้นะครับ 70,000 บาทตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า มันเป็นเงินก้อนที่มหาศาลมาก 60,000 บวก 70,000 ถ้าเราเริ่มต้นพร้อมกันเราทำพร้อมกัน 70,000 บวก 60,000 เป็นยอดนะครับ1ปีนะครับเราจะมีโบนัสอีก 130,000 บาทต่อปีเพราะฉะนั้นเราทำยอด 100,000 เรามีรายได้เดือนละ 90,000 เรามีโบนัสอีกปีละ 130,000 ลองเอาไปบวกลบคูณหารดูนะครับว่า1ปีเรามีรายได้อยู่ 1,200,000 บาท 1,200,000 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าในธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ จริงๆแล้วมีผลตอบแทนอะไรที่เยอะมากมากกว่าที่เราคิดมากกว่าที่ เรารู้มาเพราะฉะนั้นถ้าเราวันนี้เรามีแค่เป้าหมายและ วิธีการทำงานผมเชื่อได้ว่าวันนี้มันจะสามารถตอบโจทย์เราได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมฝากแผนไว้ถ้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดสับกระดิ่งไว้นะครับเพื่อให้ทีมงานเราได้รู้แผนการตลาดบ้างครับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ